สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการใช้คำสั่ง if else if นะคะ ในกรณีที่เรามีเงื่อนไขมากกว่า สอง เงื่อนไข หรือมีทางเลือกให้เลือกการทำงานมากกว่า สอง ทางเลือกนะคะ เราจะใช้คำสั่ง if else if โดยมีรูปแบบของการใช้คำสั่งดังนี้นะคะ ก็คือเราเริ่มทำการทดสอบเงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ if เงื่อนไขที่หนึ่ง ถ้าเงื่อนไขที่หนึ่งเป็นจริงนะคะ เราจะทำคำสั่งที่หนึ่ง ซึ่งคำสั่งที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีมากกว่าหนึ่งคำสั่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าเงื่อนไขที่หนึ่งเป็นเท็จ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขที่หนึ่งตรงนี้เป็นเท็จนะคะ ก็จะข้ามมาทำคำสั่งในส่วนของ else ก็จะมาทำการทดสอบเงื่อนไขตัวที่สอง ขึ้น if อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันการทดสอบเงื่อนไขตัวที่สองตรงนี้เนี่ยจะทำเมื่อเงื่อนไขที่หนึ่งเป็นเท็จนะคะ เมื่อทำการทดสอบเงื่อนไขที่สองแล้ว เงื่อนไขที่สองเป็นจริง ก็จะทำในส่วนของคำสั่งที่สอง ซึ่งจะมีกี่คำสั่งก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเงื่อนไขที่สองเป็นเท็จไปไหนก็จะมาทำคำสั่งที่อยู่หลัง else นะคะตัวอย่างนี้สมมุติว่าเรามีทางเลือกอยู่สามทางเลือก สามเงื่อนไข การทดสอบเงื่อนไขเนี่ยเราจะทดสอบอยู่สองเงื่อนไขนะคะ ถ้าเรามีสามทางเลือกนะคะ เราจะทดสอบ if แค่สองครั้ง ก็คือทดสอบเงื่อนไขที่สองเสร็จแล้ว ถ้าเงื่อนไขที่สองเป็นเท็จเนี่ย ก็จะมาทำตามคำสั่งที่สาม ก็คือทางเลือกที่สามนั่นเอง เราไม่ต้องมีคำว่า if อีกนะคะ ตรงนี้ ถ้าเรามีแค่สามเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขที่สองเป็นเท็จแล้วเนี่ย มันก็คือเหลือทางเลือกสุดท้ายแล้ว จึงไม่ต้องใส่คำว่า if อีกนะคะ ก็ให้ทำคำสั่งที่เหลือได้เลยว่าให้ทำอะไร ซึ่งคำสั่งไม่ว่าจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ตาม สามารถมีได้มากกว่าหนึ่งคำสั่งนะคะ ต้องการให้ทำคำสั่งอะไรบ้าง แล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย ภายใต้เครื่องหมายปีกกาตัวนี้นะคะมาดู flowchart แสดงการทำงานของ if else if นะคะ และเริ่มด้วยการทำการทดสอบเงื่อนไขตัวที่หนึ่งก่อน ถ้าเงื่อนไขตัวที่หนึ่งเป็นจริง ก็จะมาทำในส่วนของคำสั่งที่หนึ่ง เมื่อทำเสร็จแล้วก็ออกมานะคะ ออกมาทำประโยคคำสั่งต่อไปนะคะ ข้างล่างนี้นะคะ แต่ถ้าเงื่อนไขที่หนึ่งเป็นเท็จ ก็จะมาทำการทดสอบเงื่อนไขที่สอง เมื่อทดสอบเงื่อนไขที่สองแล้ว เงื่อนไขที่สองเป็นจริง ก็จะมาทำในส่วนของคำสั่งที่สองตรงนี้ เมื่อทำเสร็จแล้วไปไหน ก็จะออกมาจากประโยคคำสั่ง if เพื่อมาทำคำสั่งถัดไปเหมือนกัน แต่ถ้าเงื่อนไขที่สองเป็นเท็จ ก็จะลงมาทำคำสั่งที่สามนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ลงมาทำประโยคคำสั่งถัดไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการทดสอบเงื่อนไขนะคะ ไม่ว่าจะกี่เงื่อนไขก็ตาม เมื่อทำตามคำสั่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาทำคำสั่งถัดไป ซึ่งคำสั่งให้เลือกทำเนี่ยจะทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ทำพร้อมกันทั้งคำสั่งที่หนึ่ง คำสั่งที่สอง คำสั่งที่สามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างโปรแกรมกันนะคะ ว่าจะเขียนได้ยังไงในการใช้คำสั่ง if else if นะคะ เรามาดูตัวอย่างโปรแกรมการประยุกต์ใช้คำสั่ง if else if สำหรับทดสอบเงื่อนไขกรณีที่เรามีทางเลือกมากกว่าสองทางเลือกนะคะ ในตัวอย่างนี้สมมุติว่าเราจะเขียนโปรแกรมสำหรับหาราคาสินค้า ว่าจะได้ราคาชิ้นละกี่บาท โดยทางร้านกำหนดเงื่อนไขไว้สามเงื่อนไขนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อสินค้ามากกว่า สองร้อย บาท จะคิดราคาสินค้าชิ้นละ ยี่สิบ บาท แต่ถ้าซื้อสินค้าในช่วง หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย ชิ้น ก็จะให้ราคาชิ้นละ สิบห้า บาท แต่ถ้าซื้อน้อยกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น จะให้ราคาชิ้นละ สิบ บาทนะคะ เราจะเขียนเงื่อนไขยังไงในการทดสอบว่าเราจะได้ราคาสินค้าชิ้นละกี่บาทนะคะ เรามาดูตัวอย่างเลย เราสร้าง Object ของ Class Scanner เข้ามาก่อนนะคะ ตั้งชื่อว่า เค บี เอาไว้สำหรับรับข้อมูลทางคีย์บอร์ด ประกาศตัวแปร price นะคะ ประกาศตัวแปร price เอาไว้รับราคาสินค้า แล้วก็ประกาศให้แสดงข้อความก่อนแสดงข้อความว่าป้อน ป้อนจำนวนสินค้า เราให้ป้อนจำนวนสินค้านะคะ แล้วก็มารับจำนวนสินค้า ใช้ตัวแปรนำนะคะ รับจำนวนสินค้าที่ผู้ใช้จะป้อนเข้าไป เมื่อเรารับจำนวนสินค้ามาเก็บไว้ในตัวแปรนำเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำการทดสอบเงื่อนไขว่าตัวแปรนำก็คือจำนวนสินค้าที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยมากกว่า สองร้อย ชิ้นไหม ตามเงื่อนไขนี้ใช่ไหมคะ มากกว่า สองร้อย ชิ้นไหม เราก็จะใช้คำว่านำมากกว่า สองร้อย เป็นจริงให้ทำอะไรคะ เราจะให้ price เก็บเลข ยี่สิบ ก็คือให้ price ให้ราคาสินค้าเท่ากับ ยี่สิบ บาทนั่นเอง else แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือแสดงว่าสินค้าที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ น้อยกว่า สองร้อย ใช่ไหมคะ ทีนี้น้อยกว่า สองร้อย เนี่ยมันอยู่ในช่วงไหน มันอยู่ในช่วง หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย ไหม หรืออยู่ในช่วงน้อยกว่า หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ยังบอกไม่ได้ เพราะยังมีอยู่ สอง ราคา ดังนั้นเราจึงต้องมาทำการทดสอบเงื่อนไขจำนวนสินค้าอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าสินค้าที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่มากกว่า สองร้อย แล้วมันมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ไหม ก็คือเราจะเอาเงื่อนไขตัวที่สองมาทำการทดสอบนะคะ เราจะใช้คำว่านำมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ถ้าเป็นจริง ให้ทำอะไรคะ ถ้าเป็นจริงก็จะได้ราคาสินค้าชิ้นละ สิบห้า บาท แต่ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จ else นะคะ เป็นเท็จทำอะไร เป็นเท็จเราจะได้ราคาสินค้าชิ้นละ สิบ บาท นั่นก็คือเงื่อนไขที่หนึ่ง ทำการทดสอบว่าจำนวนสินค้าที่ซื้อมาเนี่ยมากกว่า สองร้อย ชิ้นหรือเปล่า ถ้ามากกว่า สองร้อย ชิ้นเป็นจริง ก็จะได้ราคาสินค้าชิ้นละ ยี่สิบ บาท แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะมาที่ else นะคะ ทำการทดสอบเงื่อนไขครั้งที่สองนะคะ จำนวนสินค้ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ไหม ถ้าเป็นจริงก็จะให้ราคาสินค้าเท่ากับ สิบห้า บาท แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือเป็นเท็จ แสดงว่าสินค้าที่ซื้อเนี่ยไม่เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ หรือไม่ได้มากกว่า หนึ่งร้อย ก็แสดงว่ามันน้อยกว่า หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ในเมื่อทดสอบแล้ว ยี่สิบ บาทก็ไม่ใช่ จะได้ สิบห้า บาทก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือทางเลือกเดียวก็คือได้ สิบ บาท ดังนั้น else ตัวสุดท้ายไม่ต้องใช้ if อีกแล้วนะคะ เราก็จะใช้ else แล้วก็กำหนดค่าให้กับตัวแปร price ได้เลย เพราะเหลือทางเลือกตัวสุดท้ายแล้วนะคะอ่ะทีนี้เราลองมาแสดงดูบ้างนะคะ ว่าได้คำตอบตามนี้ไหม system dot out dot print เราลองมาแสดงค่าของ num นะคะ ว่า num ของเราเท่ากับเท่าไหร่พอนำมาแสดง เราต้องการให้แสดงค่าของ num ต้องการให้แสดงค่าของ price โอเคนะคะ ใส่จำนวนสินค้า สมมติเราซื้อสินค้าเท่าไหร่ สามร้อย ชิ้น เห็นไหมคะ นำ สามร้อย ชิ้น เราจะได้ราคาสินค้าชิ้นละ ยี่สิบ บาท แสดงว่าเงื่อนไขแรกเป็นจริง ใช่ไหมคะ นำมากกว่า สองร้อย ตอนนี้นำของเรามีค่าเป็น สามร้อย ดังนั้นเงื่อนไขแรกเป็นจริง เมื่อเป็นจริงทำอะไรคะ ก็จะแสดง price เท่ากับ ยี่สิบ ออกมา รันดูใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อสินค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น สินค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น เราจะได้ราคาชิ้นละ สิบห้า บาท นั่นก็คือการทำงาน เครื่องจะทำการตรวจสอบเงื่อนไขแรกก่อน ว่านำที่ซื้อมาเนี่ยมากกว่า สองร้อย ไหม อันนี้เราซื้อสินค้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นใช่ไหมคะ แสดงว่าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จ เมื่อเป็นเท็จ ก็จะมาทำคำสั่งที่อยู่หลัง else ก็คือทำการทดสอบเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่ง ว่านำมากกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ไหม ตอนนี้เราซื้อสินค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเงื่อนไขที่สองของเราที่เราเขียนว่านำมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย เงื่อนไขนี้เป็นจริง เมื่อเงื่อนไขนี้เป็นจริง เราก็จะได้ เอ่อ เราก็จะได้ราคาสินค้า สิบห้า บาท ดังนั้นราคาสินค้าที่แสดงออกมาจึงเท่ากับ สิบห้า นะคะ ทีนี้ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราซื้อสินค้า ยี่สิบ ชิ้น เราซื้อสินค้า ยี่สิบ ชิ้น เราจะได้ราคาสินค้าชิ้นละ สิบ บาท การทดสอบก็เหมือนเดิมค่ะ ทดสอบเงื่อนไขแรก num มากกว่า สองร้อย ไหม ไม่ใช่ มาทดสอบเงื่อนไขที่สอง num มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ไหม ก็ยังไม่ใช่ ยังเป็นเท็จอยู่ เมื่อเป็นเท็จไปไหนก็จะมาทำคำสั่งที่อยู่หลัง else ก็คือให้ price เท่ากับ สิบ บาทนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มเติมเข้าไป เช่นเราบอกว่าเราต้องการหาจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องจ่ายด้วยนะคะ หลังจากทดสอบหาราคาสินค้าแล้ว แล้วลูกค้าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ จากจำนวนสินค้าที่ซื้อนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มคำสั่งเข้าไปได้นะคะ ให้แสดง money จำนวนเงินที่ต้องจ่ายเท่ากับจำนวนสินค้าคูณด้วยราคาใช่ไหมคะ ซื้อสินค้า สามร้อย ชิ้น จะได้ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาท เงินที่ต้องจ่ายก็คือ หกพัน บาทนะคะ หรือถ้าซื้อสินค้า หนึ่งร้อย ชิ้น หนึ่งร้อย ชิ้นนะคะ จะได้ราคาสินค้าชิ้นละ สิบห้า บาท ตรงตามเงื่อนไขนี้ใช่ไหมคะ นำมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ถ้านำเท่ากับ หนึ่งร้อย หรือนำมากกว่า หนึ่งร้อย ก็จะได้ราคาชิ้นละ สิบห้า บาท สิบห้า บาท คำนวณแล้วเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ที่ลูกค้าต้องจ่าย หรือถ้าหากว่าเราซื้อสินค้า ห้าสิบ ชิ้น ห้าสิบ ชิ้น จะตรงตามเงื่อนไขตัวไหนคะ นำมากกว่า สองร้อย ใช่ไหม ไม่ใช่ ก็จะมาทำหลัง else ใช่ไหมคะ ทดสอบใหม่ นำมากกว่า หนึ่งร้อย ใช่ไหม ไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่ ก็จะมาทำที่ else ก็คือได้ราคาชิ้นละ สิบ บาทนะคะ price ของเราคือ สิบ บาท สิบ บาท ซื้อ ห้าสิบ ชิ้น รวมเป็นเงิน ห้าร้อย บาทนะคะ นี่คือตัวอย่างของการประยุกต์ใช้คำสั่ง if else if นะคะ ในการทดสอบเงื่อนไขกรณีที่เรามีทางเลือกมากกว่า สอง ทางเลือก ซึ่งอาจจะเป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทางเลือกก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถที่จะใช้ if else if ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าตัวอย่างนี้เรามีทางเลือกอยู่ สาม ทางเลือกใช่ไหมคะ มีราคาชิ้นละ ยี่สิบ สิบห้า แล้วก็ สิบ สังเกตว่าเราจะใช้ if ในการทดสอบเงื่อนไขแค่ สอง ครั้ง ครั้งที่ สาม ไม่ต้องทดสอบแล้ว เนื่องจากว่าถ้าเงื่อนไขที่ สอง เป็นจริง เราจะได้ทางเลือกที่ สอง แต่ถ้าเงื่อนไขที่ สอง เป็นเท็จ เราเหลือทางเลือกสุดท้ายคือได้ สิบ บาท ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะกำหนดให้ price เท่ากับ สิบ ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาเช็คว่า if num น้อยกว่า ร้อย อีกครั้งหนึ่งไม่ต้อง เพราะอะไร เพราะเงื่อนไขที่ สอง เราบอกว่า num มากกว่าหรือเท่ากับ ร้อย ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่า num น้อยกว่า ร้อย อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องทดสอบว่า if num น้อยกว่า ร้อย หรือไม่นะคะ สามารถที่จะใส่ราคาได้เลยในทางเลือกตัวสุดท้ายนะคะโอเคนะคะสำหรับตัวอย่างการใช้ if else if ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เอาไปประยุกต์ใช้ในงานของตัวเองได้นะคะ